จุดที่ดิฉันยืนตรงนี้คือจุดแรกที่มีการวางกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือบิ๊กแบ๊กซึ่งจะวางตั้งแต่เลียบทางรถไฟตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีเรื่อยไปจนถึงสนามบินดอนเมืองค่ะรวมมีระยะทางยาวกว่า 6 กิโลเมตรซึ่งเหตุผลที่สปภ.นำกระสอบทรายขนาดใหญ่หรือบิ๊กแบ๊กมาวางกั้นที่ตรงจุดนี้นะคะก็เพื่อที่จะชะลอน้ำและเพื่อที่จะป้องกันน้ำไม่ให้เข้าท่วมกรุงเทพมหานครค่ะแต่การวางบิ๊กแบ๊กครั้งนี้ก็สร้างปมขัดแย้งให้กับชาวบ้านที่อยู่เหนือคันบิ๊กแบ๊กและใต้คันบิ๊กแบ๊กค่ะซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมในการบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้ค่ะสปภ.ได้นำกระสอบทรายบิ๊กแบ๊กจำนวนหลายพันกระสอบมาวางกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมพื้นที่กรุงเทพชั้นในเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2554 แต่หลังจากวางแนวกระสอบทรายบิ๊กแบ๊กได้เพียง 2 วันชาวชุมชนย่านแขวงสนามบินเขตดอนเมืองกว่า 20 ชุมชนได้ชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้สปภ.รื้อแนวบิ๊กแบ๊กออก 3 เมตรเพื่อให้เรือสามารถขับผ่านไปได้ ขณะเดียวกันระดับน้ำในชุมชนที่อยู่เหนือแนวบิ๊กแบ๊กด้านในเริ่มสูงขึ้นในทันทีเกือบ 2 เมตรทำให้ชาวบ้านรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่ถามอ่ะทำไมไม่มาถามก่อน คือข้างในเราเข้าใจนะ ผมไม่ว่าไม่รื้อไม่ทำลาย เราเข้าใจถามก่อนว่าสาธารณสุขเป็นยังไงอะไรยังไงมาช่วยพี่น้องเราก่อน แล้วค่อยกั้นเราไม่ว่า แต่ไม่เคยถามมาแอบทำ แล้วทหารตำรวจมาเฝ้าพวกผมก็อยู่ในบ้านขนาดนี้ งานการทำไม่ได้ลูกก็ไปเรียนหนังสือไม่ได้
วันนี้ที่ผมมาเนี่ยต้องเปิดให้กว้างอันนี้ก่อนให้น้ำในของผมลดลงไปบ้างสัก5 เซน10 เซน ใช่อยากให้ออกด้วยแต่วันนี้ผมอยากให้ออกมากไปกว่านี้ ให้ลดระดับน้ำใน ทางนี้ให้ลงไปบ้าง สมัยก่อนน้ำอยู่แค่อกเนี่ยยังโอเคลุยกันทุกวันนะครับลงวันละเซนวันละเซน2 วันเซนยังดียิ่งกว่าหวยรัฐบาลอีก เดือนออก2 ครั้งพวกผมต้องลุ้นกันทุกวัน3 อาทิตย์ลุ้นกันทุกวันน้ำจะลงไหมแต่นี่คืนเดียวคุณขึ้นมา10 กว่าเซน20 เซนเลยไม่ตายผมอ่ะ
กว่า1 สัปดาห์หลังจากการวางบิ๊กแบ๊กน้ำท่วมสูงเริ่มส่งกลิ่นเหม็นทำให้ชาวชุมชนย่านแขวงสนามบินออกมาเรียกร้องต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้รื้อแนวบิ๊กแบ๊กออกมีความกว้าง 10 เมตรและเยียวยาความทุกข์ของชาวบ้านที่อยู่เหนือแนวคันบิ๊กแบ๊ก แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบแม้ว่าก่อนหน้านี้นายการุณโหสกุลสสในพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นตัวแทนของสปภ.ได้เข้ามาเจรจากับชาวบ้านและรับปากว่าจะรื้อคันบิ๊กแบ๊กให้
ลูกบ้านเขาจะขอเปิดทั้งหมดทันทีผมเองก็ได้ประสานไปที่สปภ.นะครับโดยท่านประชาพงษ์นอกนะครับท่านก็ไปประสานกับ คณะที่ดูแลเรื่องน้ำอยู่นะครับท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเร่งระบายน้ำเนี่ยลงในคลองในกรุงเทพมหานครก็เพียงขอโอกาสนะครับที่จะให้ชะลอน้ำไว้นิดนึงขอจะเปิดให้พรุ่งนี้ไม่เกินเวลา 6 โมงเย็นครับชาวบ้านก็ตอนแรกก็ยังไม่พอใจอยากจะเปิดเลยทันทีนะครับแต่ด้วยการเจรจาใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ทำให้เราได้มีมติออกมาว่าในวันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นในทางสปภ.เนี่ยจะต้องส่งคนมาเปิด บิ๊กแบ๊กตรงนี้แล้วก็ในเวลานี้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้เป็นไปตามสัญญาทำให้ชาวบ้านกลุ่มนี้ลุกขึ้นมารื้อคันบิ๊กแบ๊กด้วยตัวเองโดยมีความกว้าง 7 เมตร
ชาวแขวงสนามบินสู้ไหมครับ ชาวแขวงสนามบินต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมไหม เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่เรียกร้องอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับนะครับเพราะฉะนั้น มาแล้วเดี๋ยวยังมีคนมาเติมอีกนะครับผมมาบอกมาหมดแล้วนะฮะ
การรื้อคันบิ๊กแบ๊กดังกล่าวส่งผลให้ระดับน้ำใต้บิ๊กแบ๊กสูงขึ้น 5-10 เซนติเมตรซึ่งน้อยกว่าที่สปภ.เคยระบุไว้ ขณะเดียวกันเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นสปภ.จึงให้นายอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาเลขานุการคณะทำงานบริหารจัดการระบายน้ำในพื้นที่สาธารณะร้ายแรงเป็นตัวแทนเจรจาและร่วมรับฟังข้อเรียกร้องของชาวบ้านที่ให้รื้อแนวบิ๊กแบ๊กบนถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
ก็ได้ไป ดำเนินการในส่วนที่พอจะทำได้ในเวลา1วันที่ผ่านมานะครับเป็นต้นว่าเรื่องของการทำ แนวทางในการที่จะไปขุดลอกคลองนะครับในการย้ายหรือว่าผลักดันน้ำเร่งการระบายน้ำในคลองเปรมประชากรนะครับหรือว่าการอาจจะขยับเปิดในส่วนของบิ๊กแบ๊ก ให้มันลึกขึ้นเพื่อให้รถสามารถเดินทางผ่านในบริเวณของถนนวิภาวดีรังสิตขาออกได้นะครับ สิ่งพวกนี้นี่ก็เป็นแล้วก็เรื่องของการในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับซึ่งมีอยู่มากเลยตามประตูน้ำต่างๆนะครับ
ความสำเร็จของชาวบ้านแขวงสนามบินที่รื้อคันบิ๊กแบ๊กออกทำให้ระดับน้ำในชุมชนลดลงเป็นเหตุให้ชาวชุมชนย่านถนนพหลโยธินกว่า 300 คนออกมาเรียกร้องให้มีการรื้อบิ๊กแบ๊กบริเวณสี่แยกคปอ.เช่นเดียวกันเนื่องจากระดับน้ำในพื้นที่ท่วมขังสูงเกือบ 2 เมตรมานานกว่า 1 เดือนและเริ่มมีสภาพเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นขณะเดียวกันชาวบ้านเห็นว่าเหตุผลที่กทมไม่เร่งระบายน้ำเพราะกลัวว่าน้ำจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ชั้นในหากมีการรื้อคันบิ๊กแบ๊กออกในจุดนี้ซึ่งไม่เป็นความจริงจึงทำให้ชาวบ้านทำการรื้อคันบิ๊กแบ๊กออกสองฝั่งบนถนนพหลโยธินซึ่งก็ทำให้ระดับน้ำที่สะพานใหม่และชุมชนคลองสองมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ตอนแรกเราก็คิดโอ้ยมาอีกแล้วลูกน้ำจะมาอีกแล้วเขาไปเปิดระวังนะอย่าของลงมาเดี๋ยวมันเปียกอีก แล้วพอเปิดเข้าจริงๆก็สบายไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีแล้วเปิดมาเลยไหนๆมันก็ท่วมแล้วไม่เป็นไร
ขณะที่คลองหกวาสายล่างแม้ว่าจะไม่นำบิ๊กแบ๊กไปกั้นแต่กระสอบทรายที่กทมนำไปกั้นสูงเกือบ 2 เมตรเพื่อไม่ให้น้ำจากอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีไหลเข้าพื้นที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครแต่ชาวบ้านในอำเภอลำลูกกาซึ่งได้รับความเดือดร้อนเห็นว่าหากไม่เปิดแนวกระสอบทรายให้น้ำไหลผ่านก็จะทำให้น้ำในพื้นที่ยังท่วมขังนานจึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านชุมนุมประท้วงและรื้อกระสอบทราย การออกมารื้อแนวบิ๊กแบ๊กของชาวบ้านสะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการน้ำที่ไม่เป็นธรรมของสปภ.และกทม.ค่ะเนื่องจากว่าขาดการประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจกับชาวบ้านรวมถึงไม่มีมาตรการเยียวยาที่ชัดเจนจึงทำให้ชาวบ้านที่นี่ที่ได้รับความเดือดร้อนรู้สึกไม่เป็นธรรมในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะแม้ว่าหลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีจะสั่งการให้รื้อแนวกระสอบทรายบิ๊กแบ๊กออกทั้งหมดรวมถึงบริเวณนี้นะคะสี่แยกคปอ.แต่นั่นก็ช้าไปสำหรับการแก้ไขปัญหาการระบายน้ำของชาวกรุงเทพมหานคร จิราพร คำภาพันธ์ ไทยพีบีเอส รายงาน